บา ดนี้ ใน ตอนนี้ สุสุสังให้มาฟังดอกเอาไว้ศรัทธาไทยพวกน้องพี่ผู้อยู่ไกลโนอยู่ไกลได้มาร่วมว่าห่วมงาน นะแขกทั้งไกลไทยต่างบ้านได้มาห่วมกองบุญสละทุนปัจจัยต่อไปบาดภายซอย นะศรัทธามีเด้อไหลลอยรวมน้ำใจเป็นหนึ่งถึงเอาบุญโนส่วนนี้อุทิศให้แม่บุญเสียบุญเหลืองเจ้า ว่าผู้ตายโรคทานเอ้ยนะ ตลอดน้องเอื้อยอายสมโมลูกหลานเลนนะทั้งพระสงฆ์องค์เน้นแผ่เมตตาไปถึงเจ้ามีทั้งอาหารเข่าของกินสิ้นตอนมีเสื้อผ้าอาภรณ์ทั้งเครื่องกินดอกเครื่องใส่กะเตรียมไว้ว่าสุแนว นะละปราสาทเพิงยอดแก้วหออาจคันหลังสูงละมีเลี้ยงไล่กายกันดอกพันเกี้ยวเหลียวดูแล้วมางามตาเอานี่ถึงวาระแล้วบัดนี้หลานเสียได้ ว่าทรงขวัญดอกทานเอ้ยนะละสาธุสาธุสาธุเด้อ ส่งเอาดวงวิญญาณแม่บุญไปเมือง ฟ้า อย่าไปหลงเพลินเล่น ไปเมืองทอง กองบนโน ลูกหลานเจ้า อุทิศส่งแม่ บุญเอ้ ให้คอยปวดเด้อคอยแก่ขันขาของบนนา หอดนาทามให้เมียความ บ่ละมันโน บ่อนมันโนน ให้เจ้าผ่านไปเด้อ ขอ อย่าเขียนเว้นอย่าต่อ ให้ไปมอง บ่อนกสิมวิมานกว้าง อย่าห่วงหลัง สวรรค์ฟ้า แม่นบอน หนาวสัน ดอกนา เม บุญเสียบุญเลืองคอยนี้เออ คอยนี้เออ จะเลือน โอ้ โอ้ โอ้ย เอ็นนอ
เอาละในตอนนี้
ยกผูกแขนให้แม่บัดนี้
พอเมื่อจบครบถ้วนลันสิเราประนมมือถือตำละมาดูตั้งนะโมสามจบกะครบดีดาทวนพอสมควรกะเลยได้มาหาใส่เสียทีนี้เสกสามจบกะครบถ้วนตัวหลานน้อยสิสู่ควร ว่า สีสีเมื่อนี่เป็นมือสันวันดีวันทิฏฐิอเมนมุตตโส สีทิโยกพำพำหลักคณาข่อยผู้ตากะจึงได้มาสู่ ข่อยผู้โยกะจึงได้มาหา ตามภาษีภาษาข่อยนี่เป็นละผู้เฒ่าผู้สร้างเบาเหล่าคุณควัน เหตุพันมายาสาเชิญเอาควัน พอใส่พอบัวลอยแม่หนูไม่พอดูเสียดแม่สมัยพอสมอนแม่อุไรพอมังกร พาดเอาก็ได้เด้อพอเด้อเดี๋ยวมันสอด <laughs> เออแม่ทองใบแม่ลำไพ คุณวิชัยเฮานี่แล้วเออ สิได้เอิ้นเอาขวัญ แก่นไทยตัวเจ้าให้ด่วนมาว่า มาเยอะ โยมผู้ฟังเทศก็คือกันเด้อโยมเด้อ เออขวัญเจ้าไปตกน้ำก็ให้พากันออกขวัญเจ้าไปตกหมอกก็ให้พากันลูกขวัญเจ้าไปตกหูก็ให้พากันพ้น ขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่สนน้ำห้วยแก้มปัวขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่หูแก้มกบแก้มเขียดขวัญเจ้าอย่าได้ไปเครียดให้แก่พี่พามพาได้งามแม่ท่านแก่พามเฒ่า เข้าดงใดเดินทางไกลลำบากไปส่งสากพี่พามขันน้ำหักเต็งบาลุ่มขุบขวากังไพ คอยอดไปถึงป่าสาเพศพี่พามกลางไพหิมมาเวทไก่เล่าเขตแดนดงกลางดงดอนลับหลังทำฝั่งน้ำเพียงคอว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย เออขั้นขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนสี่มันสิตีเจ้าแล้วขั้นขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนห้ามันสิขาเจ้าแล้วขั้นขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนห้าเมษาต้นปีใหม่แสงพระอาทิตย์แห่งใหม่แมงใหม่แห่งตอมฝูงนกน้อยเกกลางสังกาเขากะพากันมางามล้อมอ้อมอ้อมโอละอกโอตัวเวห้องหำเขากะพากันห้องหำให้เสียงว่ามาอยู่ อขวัญเอ๋ย เออพ่อใสพ่อบัวลอยแม่หนูไม่พ่อดูสิทธิ์แม่สมัยพ่อสมรแม่อุไรพ่อมังกรแม่ท้องใบแม่ลำไพ คุณเวชัยข่อยนี่แล้ว เออให้เจ้ามากินปิ้งปลาเอือกตัวทอข้อมาให้เจ้ามากินปิ้งปลาปากละตัวทอหัวเหือให้เจ้ามากินปิ้งปลาเสือละตัวทอแผ่นแป้นว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย เออขั้นขวัญเจ้าบ่มาบัดว่าหอดเดือนหกฝนตกลงมาจนจนขวัญเจ้าสิไปโยสนสาระเงินไตปองไผเดนอ สิมาป้อนเขาปิ้งปลาป้อนใส่มือว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย เออน้ำเพียงเอือกก็ให้เจ้าค่อยยังบัดว่าน้ำเพียงฟังก็ให้เจ้าค่อยลอยน้ำท่วมผู้ท่วมผาให้เจ้าขี้เหือไม่เหี่ยวบัดว่าลมพัดมาหิวหิวขวัญลาให้ค่อยมาพ่อแม่เอ้ยขวัญแข้งก็ให้มาอยู่แข้งนั่นเลลุดเลลาขวัญขาก็ให้เจ้ามาอยู่ขานั่นเลลุดเลลายให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางขึ้นน้ำนำให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางคำเนียเนียให้เจ้ามาอยู่เงินเสาแกนให้เจ้ามาอยู่แทนหลังเพ่งให้เจ้ามาอยู่เตียงโอแก้วมีทั้งศาสตร์ผืนกว้างปูนอนมันมุนหัวไหลซ่อนเสือปักพื้นเหนือหัวแดงไม่ลำแปงปักนิ้วประดับแก้วอยู่ดีว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย บาดว่าขวัญเกตเก้าให้เจ้าใส่กะลมงำกะจุ่มงำงามกะลงมาเลือนลางบาดว่าขวัญเขียวขวัญปากให้เจ้าเสียบของเป้าคุยว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย เออผูกเบื้องซ้ายให้เจ้าขวัญให้ขวัญเจ้านั้นมาผูกเบื้องขวาก็ให้ขวัญเจ้าอยู่ พ่อแม่เอ้ยตั้งแต่นี้เมื่อนาให้เจ้ามีอายุยืนยาวอย่าได้สั่น โยมเอ้ ยมันให้เจ้ามันปั้นแผ่นหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งปั้นแผ่นหินลาด มันให้เจ้ามันปั้นงำเข้ากวางมันให้เจ้ามันปั้นข้างหมูเถื่อนมันให้เจ้ามันปั้นเครื่องสร้างหงมันให้เจ้ามันปั้นผงสร้างลอมันให้เจ้ามันปั้นก้อนหินแดงให้เจ้าแข็งปั้นแผ่นหินดานใหญ่เพียงคออย่าได้หักใหญ่เพียงหลักอย่าได้ลุ่มอย่าได้หมุนเหมือนโตงอย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เท่าเสียสีให้เจ้าเมียอยู่ยืนยาวหอดหอยแก่ญาติโยมทุกตุนทุกคนทวันเทิน
โอ้ว่าแสนจำใจไม่อยากไกลจากจรแสนสุดเศร้าอาวรณ์อุราร้อนดังไฟไม่อยากจากสักนี้แต่จำเจ็ดจากไกลยังไม่รู้เลยนะจะได้ มาวันใด นี่ละพอใส่เอ้ยอิ่มนะเทศนาสุดสาวขอเศร้าที่ไว้นี่ก่อนจบกระบวนเทศเลวสามล้านน้อยสิเต้าเมือ นะให้โยมคิดดอกเอาเอื้อแน่เด้อเมื่อยามกาบเสขอลาเด้อครับพระเถระเลือเน้นน้อยไผมาฟังดอกทำคอยเจ้าว่าพ่อยอย่าเฝ้าจมอย่าเฝ้าข่มเครียดแค้นเครื่องคอยได้ว่าก่อนฮะบ่อนน้ำน้ำเป็นบักมีน้ำที่กักว่าเลีย ละเพียพอเฮงเจ้าหัวลานผู้แสดงวัดนี้เจวรเหลืองดอกผืนผ้าป่านฝนห้ำดอกน้ำเหือสาดใบเห็นด้ามเถือยาเสียวให้ลมเป็นสมเดอโมโยมนะ ละเนียมเสียไก่จากอมขมเสียหางลาหวานขันเสียไหลลาจองบอกวอเสียลาบำตาดำลาดอกตาทำตาคำลาตาตีจักกะจันแมงอีเสียงจะนี่ดอกคำห้องเสียลาห่วงเจ้าริงเล เอ็มนะละคือจังบ้านสาวเอสิไก่จากหนองเปียนนะบ้านวังเขียนลาวังวนบงไหวเสลาคอบ้านเสียวเสไดลาดอกบ้านหวานหนองพี่มาลาบ้านมีชาวบ้านเกียงดงขีเสียได้ไก่จากบ้านวาดนะมองสีห่างนองละคือกระโดนกกห้องสิไก่จากคนแดงเสียงสุลีลงลับสีห่างโลกากวงส่งทั้งปวงสิเรลาดอกผืนผ้าออกพรรษาผู้สาวมา เอินหลวงพี่บวงเสียละกีกี้สีแหล่สีหางแดงคือจังไม่บักคาเลงกกบักเนงเสียละโดงองเสียละลาฟานมังเมยเสียละเกยนะคือจังตาวเตยต้นเสียละไก่ไม่ไข่นนบุญเอ้ยมาบ่เป็นจังบุญสิได้พรากโนมุเจ้า ขันเมื่อแล้ว นะ ก่อนลัน สั้นดอกน้ำนะศรัทธา นอม
พ่อแม่เออเออ เออ เอาละในตอนนี้เทศนาวาสันขอพอแต่จบลงแล้วสิได้ไว้ไว้พรหยุดคำก่อนกระแสเสียงไว้แต่พ่อเพียงนี้ คุณความดีที่เจ้า สร้างบ่เลยวังพุทธศาสตร์ใจสะอาดพองแผ้วได้แผ่วทางพองทางเออเออเออถ้านาไม่ก็ได้สร้างตั้งแต่งแปลงตัวเสียละไม่ กะโยโยกได้หับเอาว่าเนายัง ภาวนาไม่ตั้งจิตตั้งปานมนอบนว่าชอบยิ่งแล้วก็ดีทวนสู่ขบวนทำแต่ดีล้วนล้วนใจเจ้ามวลในธรรมกุศลกรรมบ่เลยวางให้ห่างไกลพอดี จังว่าเด ดีล้นเป็นมงคลอันล้ำเลือใจประเสริฐจังสีบ่มี แล้วสิมนมอง คุณความดีที่เพียนน้องพ่อและแม่กะทำมาเทพได้ลิงเห็นในพมโมทนา ด้วย โอ้ยเดนอเทพในเขาในห้วยน้องบึงเจ้าภูมิเทธรณีเทพไทยให้เห็นหูหอมขบวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดล้วนสกุลโลกให้ลิงเห็นเป็นสักขีพยานบุญแก่ผู้ฟังทั้งคายคนทั้งหลายวันนี้ทำความดีอย่าสูญเปล่าอำนาจองค์พุทธเจ้าความเศร้าให้ห่างหายธรรมบัดสิ่งหายให้หายขาดไกลนี้พระสงฆ์ดีทรงคุณให้แผ่บุญนุนโย ให้บุญโซบุญซ่อนอย่าอาทรห่อนเฮงสุขกระเดงเพราะสร้างกุศลไว้มากมี ผลจากท่านวานี้ ก็มีมากอักโค คือกิตติสัตโธ เสือเสียงกระดังก้องเวสาลาโทตกไปห้องแดนใดกะแล้วยาใจสิแข็งแข็งกาสีนากะเซินใส เปโยมานา ปูนี่นั่นไผกะกล่าวสรรเสริญ ดีเหลือเกินคนย่อถึกใจถูกเข้าคังอาสมุโหเจ็ดใจตั้งบ่ลงตายไว้บุญแค่นั้นบุญที่ก่อไว้ใจสิตั้งต่อพลาสุขติงขึ้นสั้นฝ่าบาลาโลกไกนี้อานิสงส์ท่านมีดังทะเลงแจ้งไว้ ขอให้ โยมพ่อแม่ได้สมใจเจ้านึกอ่านผลของศีลกสิตานให้ฟัง ไว้บอนสิจาเออสิได้ไปอยู่ฟากฟ้ากะเพราะว่าคุณศีล ผู้ที่มี โภคทรัพย์กะเพราะศีลว่าโดยแท้จะต้องไปนิพพานแท้ขันมีศีลเส้นกิเลสเพิ่นเทศไว้จังเส ผลนี้ให้เกิดดอมพ่อแม่เอ้ยภาวนากะพำพร้อมสิบอกบงอานิสงส์สิเป็นคุณมาสารกิเลสไขให้สิ้น พระมุนินตัดไว้เทศนาตลอดทั่วโอ้ยตลอดปีอย่าได้ มัวอย่ามองคำว่าตั้มต่อย แล้วจังว่าโยมเจ้าภาพโยมผู้ฟังเทศในมือ นี้ แม่ครัวเอ้ยแล้วจังว่า สาธุ ว่าสา ธุ สาธุเด้อผู้ใดย่อมือสาธุโศกมานร่ำรวยถึกหวยรวยเบอเบิดนี่เบิดสินสุขภาพแข็งแข็งแรงเศร้าปวดแข้งปวดขาสาเด้อ
สาธ
เอา
ุ
คือสาธุน้ำเพิ่น
เอาปวดขาอยู่เนาะ
เอามาน้ำกันกับสาธุ
ปวดขาเนาะ
ห่วยฮอดใสแล้วบัดนี้ ฮอดสาธุติ
ฮอดบันหวยไล่นี่ละ
โอ้ยแต่ละงานกับบ่สาธุนะมางานนี่สาธุหลงเลยบัดนี้ยายเอ้ยทั้งสีหลงน้ำเสียงรถกับพ่อแล้วแล้วห้องแข้งเสียงรถจ้ะ
โยมทำบุญเมื่อนี้เจ้าภาพทาน เอาก็ฮอดมองนี่ว่าโยมเออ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 
ปาดมาสอนคือแต่ละ
ฮอดมองนี่ล่ะชื่อ
โอ้เออจำได้แล้วละบัดนี้จำได้แล้ว
ชื่อได้มองเออเออเออนี่ล่ะ
เออเออเออจำได้แล้ว สาธุเด้อ อย่าได้ตกต่ำต่อย ให้เฮืองหงสูงสักไปทางใดให้คนหักกายาสิมีว่าไผตองขอให้เงินทองล้นอย่าอึดจนหาได้ง่ายสุขใจใจครบถ้วนประมวลพร้อมคู่สู่แนวเออเออเออ ใจให้ใส่ดังแก้วกายให้พองนวลสีตลอดปีกเสียมสารเบิกบานอุลาหลวงเอวังโลงเอาไว้พรพระไตรสันเพ โอ้ยใจสิขาดยาย <laughs> ขอให้โยมพ่อแม่ข้านาญาติพี่น้องเกษมสารอยู่เสถียร แม่หนูไหมแม่ละไหมเอาแม่สมัยเอ้ยค่อยหลงซื้อละบัด ผู้ใดละแม่หนูไหมผู้ใดน้อ เอาอีแม่นี่ติปาดนางฟังเทศตั้งหนุนกับโมหูเด้อเดี๋ยวนี้ แม่หนูไหมเอ้ เอาละในตอนนี้เทศนามาฮอดนี้พอดีขี้คันว่า อุ้ย
ปาดพอดูสีเอ้ย มันเสียดายเงินร้อยเจ้าแต่น้อหันนี่เนาะ
เอาเสียเสียดายอย่าง
จังไหนจังว่าขี้ข้านว่าวันนี้วะ
เอาบ่ถือติ
อีแล้วบ่แห้งมาว่าขี้ข้านว่า
โอ้ย
ความในใจติ
ความในใจหยัง
ขี้ข้านนี่แล้ว
บ่แม่นมันหลงน้ำเสียงรถซั่นเด้ อันหลงขี้
เว้ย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 บ่มีแลนมาจักคันวะนี่งานนี้
มันดังในหูเนาะหูมันอื้อซั่นเด้
หูมันดื้อ
แม่น
อ๋อ
มันคิดน้ำใบลอยหรือใดบุ
โอ้ยว่าให้หมู่หน้าลาเฮ้ย
เปลี่ยนไม่ก็ได้ดองเมื่อกี้มันหลงมันเปิ้นไปซื่อๆเมื่อกี้เอาปากเบื้องซ้ายว่า
สาธุ ติ
บัดนี้เอาปากเบื้องขวาว่าซั่นเด้
โอ้ปากกว้างเนาะ
เอา ก็กว้างตัวน้องห้องจนตาสวดพุ่นแล้ว ว่าอยู่มือ เอาละในตอนนี้เทศนามาฮอดนี้พอดีสิจอดท่า ถึกแล้วละแม่บัดนี้ เจ้าหัวลานทั้งสามองค์พระครูสังฆราชสุริยาพระมหาอิสระเจ้าหัวลานทินกร เอ วังลงเบิงก่อนหน้า โอ้ยตีโยมให้แน่ของโอ้ยตีของอย่าแกงขอนมันมาเด้อแม่เด้อ ให้แน่โย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ย น้อ
เทศนา